เก็บมา อู้ พู้นน่ะ งามๆ พู้น ดอกกำลัง
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะ ตาน้อยพร้อมแล้ว มื้อนี้เห็นแล้ว นี่ตาฝรั่งพู้น เฒ่าก็มีค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แต่ว่าทางนี้นะ <laughs> งามแท้นี่ ขาบักใหญ่ยังบ่เฒ่า แต่ทางนั้นที่เฒ่าแล้ว ไอ้ขี้หลอก ทางนี้น่ะเฒ่าแล้วพ่อพี่น้อง ทางนี้เฒ่าแล้ว แต่ว่าตรงนั้นสิได้อยู่ ยายว่า แต่ทางพู้นก็มีอีกอยู่ นั่นล่ะ ไป ตาฝรั่งพาเพิ่นไปเบิ่ง นี่แต่เสียดายเนาะ เฒ่าแล้ว บ่เป็นหยัง นี่ก็ได้อยู่ นี่ เต็มตาน้อยดอกคือมื้อนี้ <laughs> อ้าว นี่ ใส่กะต่าเฮา ตาน้อย ใส่ตาน้อยเฮา ตาฝรั่ง ระวังมือเจ้าแน่เด้อ อย่าตัดมือเด้ ตรงนี้บ่รู้สิได้บ่ มันเป็นโอนเนี่ย เบิ่งมีหนอนบ่ บ่มีหนอนเอาได้ให้เฮา นี่มันเฒ่าเอาไว้ซะเนาะ ถ้าสามมื้อที่แล้วนี่สิพอดีแม่เนาะ เฒ่า โอเค หาเลือกเอา ที่มันบ่เฒ่า นี่ทางนี้ก็มีอยู่เด้อ ยังโอเคอยู่ ดอกงามอยู่ทางนี้ <laughs> ตาฝรั่งหมุนเข้ามา หาเลือกเอาเนาะ ของเขาบ่ได้บัดคากระเป๋า นั่น เหมือนอีก นั่น ทางนี้นะ นี่สิได้อยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าอีกทางหนึ่งยังเป็นอัน นี่ขาใหญ่ๆ งามอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ตาน้อยไปตรงเลยอันนี้ หลายหลายเลยบ่พี่น้องนี่ อันนี้ของนี่ พุ้น พ่อพี่น้อง ขอนนี่ก็ได้ นี่ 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 อันงามๆ ตัวนี้ เนี่ย สไตล์ต้มยำพอดี <laughs> งาม โอ้ย ยังพุ้นก็ตะมุตะมิอยู่ ใหญ่นับ <laughs> ไปหว่านลงต้มยำพอดีเลย นี่ ตะมุตะมิอยู่
What is it?
No. ขอนนี่ตอนนั้นที่ยายบ่ทันน่ะ แห้ง เกิดอีกแล้ว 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 โอ้ งามอยู่ กอนี้
Okay.
ครับ เอาโลดไปใส่ต้มยำนี่ มันจิ๋ว หรือไปใส่ยำ โอ้ย ตายแล้ว ตกลงข้างล่าง เอาบ่ได้ซ้ำ มันมีตั้งแต่บักตำแย ใส่กะต่าน้อยไปลัดเอา ทางนี้เฒ่า บ่เป็นหยัง พู้น ทางพู้นยังมีอยู่ นั่น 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 ทางพู้น ตาฝรั่งระวังดีๆ บักตำแยแฮงหลายๆ บักตำแยสิดาดเอา โอ้ ข้างขอนนะพู้นอย่างงามเลยบัดนี้ ทางนี้ก็เฒ่า ระวังบักตำแยเด้อเจ้า ตาฝรั่ง ตาฝรั่งพาเบิ่งทางนั้นก่อน ยายสิพามาเบิ่งทางนี้ เฒ่า ทางนี้เฒ่า นี่ เฒ่า โอ้ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ยังมีอยู่ อันทันก็ยังมีอยู่ เก็บที่มันทันน่ะเนาะ อันบ่ทันเฮาก็ปล่อยมันไว้ Careful เด้อ เทิงหนาม เทิงบักตำแย นี่ บักตำแยนี่ ยอดนี่ งามๆ พ่อพี่น้อง โอ้ย <laughs> ช่วงเวลาตาฝรั่งตัดขา โอ้ย ยังมีอีกเลยกอหนึ่งงามๆ พุ้นน่ะ ตัดมาเฮาอยู่ใต้ขอนนะ งามงาม งามงาม ดอกบักใหญ่นี่เป็นจั่งใด โอ้ย งามคือกัน ดอกบักใหญ่ก็ โอ้ย พุ้นน่ะ ขาวสะอาด ทางนี้ก็เบิ่งแหน่ งามๆ ไปฉีกเป็นชิ้นน้อยๆ อบแห้งเฮา อบแห้งไว้ ไว้ทอด เฮ็ด ทำเห็ด
I think the fly season is finished. That's why there's no maggot, I think. Maybe.
มันบ่มีหนอนก็ดีแหล้ว เทื่อดอกงามๆ น่ะหนอนลงก่อน โอ้ นั่น ได้กำมือบักใหญ่พุ้นน่ะ โอเค นั่น งามๆ พ่อพี่น้อง โอ้ย ใส่ยำนี่ล่ะแซ่บ ยำกรุบกรุบกรุบเลยนี่ นี่ อันนั้น งามๆ <laughs> งามไม้ป่าหักลุ่มคุบเห็ดเด้อ โอ้ย นี่ ตาฝรั่งออกมาได้แล้ว งามๆ เริ่มเก็บเห็ดสะอาดกว่าเก่าแล้วเด้อ ตาฝรั่งตะกี้น่ะหุบมาเบิด เห็นบ่นี่ งามๆ นี่ สีกำลังงามๆ ดอกพอดีเลยนี่ หลงเหลือจากตัวถาก เก็บมา อู้ โหนะ งามๆ พูด ดอกกำลังงามๆ นี่ ขาบ่ยาวเนาะ ดอกอันขอนนี่ แต่ฝรั่งเราเลยระวัง บ่อยากตัดอัน <laughs> อิหยังก็อันเปลือกไม้อันนะ ออกมานำแล้วก็มันจั่ง ถ้าบ่ตัดออกมันก็จั่งสะอาดเนาะพ่อพี่น้อง สะอาดสะอ้านดี นี่ ตัดมากองเทิงขอนไม้แล้ว เฮ้ย งามๆ รุ่นนี้ ฝนตกมาก็พอดีให้เห็ดเกิด ได้เก็บแต่เห็ดอันนางรมเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เพราะว่ายายยังบ่เห็น เห็ดอันมันปู หม่องที่ยายเคยเห็น ยายไปเบิ่งแล้วค่ะ บ่มี ยังบ่ทันออกอยู่ เห็ดนางรม ยายเก็บเห็ดนางรมนี่ละ เอามือเจ้าเด้อ อย่าตัดมือเจ้าเด้ ได้ก็ตัด ได้ให้ก็ไปแบ่งหมู่แบ่งพวกกินเนาะ ค่ะพี่น้องเอ้ย นั่นนะ นี่ดอกนี้งามๆ นี่ โอเค ได้หลายอยู่พ่อพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย นี่ก็
Another big one.
นี่กำลังน้อยๆ ขึ้นมาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ ทางพุ้นนั่นเฒ่าแล้ว ยายบ่ได้มาจอบเบิ่งขอนนี่ ทางนั้นเฒ่าเลย ทางนี้กำลังเกิด นี่ โอ้ย บ่ทันขอนนี้ เฒ่า เฒ่าเบิดแล้ว หนอนแน่นอนจังซี้นะ
See?
เนี่ย ดำๆ นะ หนอน หนอนลงแล้ว ปล่อยไว้ให้เพิ่นกินซะ บ่ทันก็บ่เป็นหยัง
That one looks okay.
ตัดเฮา นี่ ดอกงามๆ พุ้นน่ะ ขาใหญ่ๆ อ่อนๆ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ พ่อพี่น้อง เดี๋ยวได้บ่เนาะบัดนี้ สิเฒ่าบ่ โอ้ นี่ได้อยู่ ทางนั้นก็สิได้อยู่ สิได้อยู่ แต่ว่าบ่แน่ใจ อันนี้น่าสิได้เนาะ ขอให้ได้เด้อ Picture first ถ่ายรูปก่อนงามๆ นี่ งามคัก งามคัก เห็ดนางรมป่า เห็ดนางรมป่า นางฟ้านางสวรรค์ นั่นพ่อพี่น้อง แน่ โอ้ เป็นกองามๆ เลย ว่ามันแต่ดอกไม้ นี่ ป๊าด ดอกใหญ่ เดี๋ยวตัดมาเบิ่งก่อน ตาฝรั่งเฮา สิมีหนอนบ่ มันเฒ่าโพดบ่ ดู มันจะเฒ่าบ่พี่น้องเอ้ย
Yeah,
เฒ่าบ่ทันเนาะ ถ้ามาหว่าง 3 มื้อที่แล้วนะ โอ้ย
Yeah, too many.
คือสิทันอยู่ แต่ว่า
Yeah.
ไว้ให้เพิ่นถ้าบ่ทัน แต่ว่าอันนั้นอาจสิทัน เพราะสีมันคนละ
This one looks better, I think. I think that's right.
เออ นั่งลงเจ้า แต่เสียดาย มาหว่าง 2-3 มื้อที่แล้วนะ ได้พอดีงามๆ เลย นั่นแหละ เบิ่งทรงตางามอยู่ นี่ เบิ่งดู ตาฝรั่งได้บ่ บ่ทันอีกแล้ว เสียดายเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พุ้น รีบ รีบอันนี้ นี่ เอาตัวนี้เฮานี่ สิทัน สงสัยตัวนี้สิเป็นของเฮาอยู่นี่ นั่นละ เป็นของเฮาแน่นอน <laughs> หนอนยังบ่ทันได้กินแน่นอนนะ นี่งามๆ นี่ ทางนี้อีก ตะมุตะมิอยู่นี่ อันนี้บ่เอา บ่เอา นี่ละ มาเบิ่งตัวนี้เฮา นี่ มาเบิ่งดูตัวนี้ ตัวนี้ นั่นละ ได้อยู่เฮา โอเค ตัวนี้เด้อมัน เออ ตัดมือเด้ ระวังนะ ปลายมีดนะ โอเค โอเค เดี๋ยวก็มาเอานี่เฮา ให้ตาฝรั่งตัดซะเนาะ
What size of him? What size of that?
ตัวใหญ่เลยนะ นี่ ตัวนี้เฮา ต้องเป็นของเฮาแน่นี่ <laughs> ดอกใหญ่ๆ บ่ค่อยมั่นใจปานใด โอเค เบิ่งดูตาฝรั่งเฮานะ ตรงนี้นะ สิได้บ่ แต่เสียดายเนาะ พ่อพี่น้อง มันเฒ่าละ หนอนลง นี่ที่ได้ก็ได้ตรงนี้ละยายว่านี่ ดอกนี่ นี่ Get this one, look.
Can I finish this one first? Be patient woman.
<laughs> นี่นะ สีสันมันยังโอเค เออ โอเคอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ยายก็ว่าสิรอดพ้นจากหนอนบ่เนาะ ตรงนี้ก็ได้ งามๆ เห็นแล้วก็บ่รอดพ้นจากหนอน โอ้ย แต่เสียดายคัก แต่เสียดายพ่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตรงนี้อีก เอ้า สีนี่ มีแต่หัวปลอบแหล่อยู่นี่
Oh, shit, Jesus. Beautiful, yeah.
รถมาซูม <laughs> คือสิบ่ได้ดอก คือเบิ่งทรง แค่กะว่า นี่ก็ได้ เฒ่าได้ใจอีหลี ไปตาฝรั่ง เช็คเบิ่ง เนี่ย ตรงนี้มีอีกแล้ว แต่ว่าถืกกินไปแล้ว แต่ว่ายายคิดว่ายายสิบ่ทันดอกนี่ พ่อพี่น้อง งามๆ นี่ก็งามอยู่ ถืกกินไปนำแล้ว ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ ทางนั้นก็มี ทางนี้ก็หลาย เอาไว้ก่อน บ่มีเวลามาเบิ่งอีก มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่จ้า พู้นน่ะ เต็มกะต่าน้อยเลยมื้อนี้ พู้น ดอกงามๆ เลย สีสันสวยงามบ่พู้นน่ะ พ่อพี่น้อง ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า
ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า